จะลูกบอกเองเลย บอกว่าไงลูก
จะลือตา ให้ป้าเอรู้ว่า หนู อยู่อนุบาล3/1แล้ว
แล้วบอกป้าเอ๋อะไรอีก บอกป้าเอ๋ลุงต๋องอะไรอีกลูก
ไม่มีแล้ว
เอาแล้วบอกให้มายัง บอกให้มา
มากรุงเทพ
มากรุงเทพใครมา
เออ สี่คนเลย
สี่คนเลยเหรอลูก
ใช่นาโจและนาโจ
นาโจโจด้วย แล้วไม่ให้ป้าเอ๋มากับลุงต๋องมาหาแล้วลูก
เอ้าอยากให้นาโจและนาโจมาเล่นด้วยไง
อ๋อ
ตอนแรกอะนะ ป้าเพิร์ต ตอนนาเปิ้ลอะ มาเล่นกับหนูใช่ไหมแต่ กลับแล้ว
อืม